ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา เก้า นาฬิกา นายสมศักดิ์ เพ็งธรรม แรงงานจังหวัดบึงกาฬ จัดหางานจังหวัดบึงกาฬ พร้อมส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน นำนางทองมาคำปัญญาพร้อมครอบครัว เดินทางไปรับนายสารัตหรือหลิว คำปัญญาอายุ ยี่สิบห้า ปี ลูกชายที่เดินทางกลับมาจากเหตุความรุนแรงในประเทศอิสราเอล ที่สนามบินจังหวัดอุดรธานี โดยหลังพบหน้ากันนายสารัตหรือหลิว ได้ก้มลงกราบเท้าของนางทองมาผู้เป็นแม่และสวมกอดกันท่ามกลางความดีใจที่ได้เห็นหน้าลูกชาย และผูกข้อต่อแขนรับขวัญกลับบ้าน และเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดเลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ สอง บ้านดอนยม ตำบลไคศรี อำเภอเมืองบึงกาฬ โดยพอมาถึงบ้านก็มีญาติพี่น้องเดินทางมารับขวัญหลานชาย ผูกข้อต่อแขนทั้งน้ำตา ท่ามกลางความดีใจและถามไถ่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอล นายสมศักดิ์ เพ็งธรรม แรงงานจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าจังหวัดบึงกาฬมีแรงงานเดินทางกลับมาจากอิสราเอลวันที่ สิบหก ตุลาคมจำนวน สอง ราย และวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมอีก สอง ราย โดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานได้มีการประสานกับครอบครัวของแรงงานทั้ง สี่ คน และอำนวยความสะดวกจัดหารถไปรับส่ง หากครอบครัวแรงงานต้องการความช่วยเหลือ สำหรับครอบครัวของนายสารัต หน่วยงานก็มีการจัดรถพาครอบครัวไปรับถึงสนามบิน และพากลับมาบ้านอย่างปลอดภัยพร้อมเข้าไปชี้แจงให้แรงงานทราบถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากกระทรวงแรงงาน เนื่องจากนายสารัตไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยหลังจากนี้จะประสานทีมสุขภาพจิต โรงพยาบาลบึงกาฬออกมาให้คำแนะนำด้านสุขภาพจิต เยียวยาจิตใจจากเหตุความรุนแรงกับครอบครัวแรงงานไทยด้วย
ปิ้วปิ้วอยู่เลยแหละ ถากหูอยู่แล้วมันแหละ
พ่ออีแม่เอ้ยอย่าไป
ย้ำมันคำคำมันก็ถอยเข้าป่าเงียบ
เออ
ยามคืนทหารมันก็เฝ้า ออกมาหาแนวกินต้มบักถั่วดินละใส่ถุงถุงใหญ่ๆแล้วก็หมุนเขาท่อก็นะ
เออ ปานหนูเนาะ
เขาเปิดไฟได้ยามคืนปิดไฟวัดบ้านกันอยู่นั่นแหละ
ฆ่ากันคักฆ่ากันแน่แต่ละ
แล้วทหารนั่นเอารถอุ้มแล้วก็ฝัง
กำลังกำลัง
เฮ้ย
อยู่หันเลย
ตาย
เออ
ตายตาย
เรื่องว่าโอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ไอ้ตู่มันสีเดืองไงทั้งหมดด้วยเหรอ
ยามนอนยังสะดุ้งเลยเสียงเครื่องบินเสียงอ่ะ
บักนี่นั่นเว้ากับแม่บ่มานอนก็บ่หลับตาเห็นตั้งแต่ขาเขาฉี่เกิงเดืองกังดัง อ้ายนั่นลงเครื่องพร้อมกันนี่แหละครับหมอนี่ จ้ะ
ยิงกันยิงกันคันบ่อยู่นำไทยนะฮันไปก่อนหมู่ที่นี่เป็นศพ ถ้าน้ำถนนนั่นยี่สิบกิโลนะบ่มีคนจักคนน่ะ เขาเอาใส่รถเกาะออกมานั่นตายคนตายเต็มข้างทาง
สงคราม อยู่ทางเทิงกูน่ะ
ปีไก่ก็จังซี่ล่ะปีไก่ก็ยิงกันมีปีนี้แหละมันเข้ามา
ปีไป
กว่า
ปีกว่าแล้ว
สามเดือนสี่เดือน มาทำมันไว้กันระเบิด เขาไปนั่งเขาไปนั่งรถถนนนี่บ่มีคันคันเดียวก็บ่มี นอนอยู่งานเบิดเลยนี่ครับตามถนนมีแต่รถตำรวจกับรถทหาร ขี่ได้
อ๋อเขา safety ถึงขนาดนั้นเลยเนาะไม่ให้ออกจากบ้าน
คือเขาเอาเจ้ากินไปไปกินในบ้านหลังแล้วคือมันเลือกมือมันเป็นมือมันสำคัญเขาบอกว่าจัดงานอยู่กลางเดินทะเลทรายน่ะ มันไปยิงสาวเดียวสามร้อยกับสามร้อยคนน่ะ
ก็ก็เขามันตั้งใจบุกเข้างานนี้ก่อนไง มันไป
เบิดทุกหม่องเลยมันกันบ่อยู่อ่ะมันเอาบ่อยู่มันตั้งใจมากแล้ว คือมัน
เขามาอยู่น้ำตู่ก็บอกว่าถึงแล้วเนาะ
เครื่องปัดเป็นซุ้มอาหรับ ซุ้มดำๆตาเหลืองๆอ่ะไว้ใจบ่ได้
คือกันบอก เขาก็อยู่น้ำกันกับเฮา
เบิ่งหน้ามันก็บ่ว่าเป็นตาไว้ใจแล้วมันตาเหลืองๆเนี่ยมันบอกว่าที่ตาเหลือง
มีหน่อยมีหลายค่ะยุพี่สำบาย
ก็ไปแล้วเนาะยายยังหนุ่มยังแน่นอยู่เนาะ คันว่าเฒ่าว่านั่นนั่นอยู่ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ ก็สิปลูก
ยังควรควรอยู่ควรจะมาอยู่เฮียนคือก่อนเสาเด้อถ้าโอ้ยควรจะมาของเฮียนคือจิ้งไฟเด้อบักหลาก่อนจะไปเจ้าจังไปจิ้งไฟครัวเจ้าจังครัวเด้อบัดนี้ให้ควรจะลุกแต่ป่ามาแฮนให้ควรจะลุกแต่สวนมาบ้านให้อยู่ดีมีแห้งน้ำพอน้ำแม่เด้อถ้าโอ้ยควรมา
เฮียง เอาไป อือตัว อือ
อยู่ประเทศนอกก็ให้มาบ้านมาเมืองเด้อ
เว้าตอบ เว้าตอบได้
บ่ต้องแม่มาบ้านมา
เก็บหมากแล้ว
มาญาสิผูกให้บัดนี้ เออขวัญที่ใจได้มาเฮือนมาซ่าน
ก็กันนั่งก็กันนั่งกินเขาอยู่เพราะกันแตกลงกัน
ดีมีแห้งให้อายุมันยืน
ลูกสาวแฟนเพิ่น
บาด หากินอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาพุ่นล่ะ อยู่น้ำพอน้ำแม่เฮาพุ่นล่ะ
เคยนี่แหละ
ขอบจะได้ลายนี่ล่ะจังค่อยไป
เออ
บ้านก็เก็บหมากแล้วปีนี้ก็กลับ
อยู่บ้านพุ่นล่ะเนาะ
คิดว่าจังซี่เนาะบ่เคยเป็นเรื่องเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ว่าเพิ่นก็ว่า
เกิดมาเนาะยาย
โพดมาตะลิวโพดมาโอ้ยเนาะ
จะทักบอกเลยนะว่าอย่าบอกจะบอกอีพ่อกับอีแม่เด้อว่าจะบ่ตายยัง ตอบเฟซไปดอกว่า
ไปเมืองนอกเมืองหน้าก็เลย อย่าห่วงง่ายๆอย่างเถอะอยู่พุ่น ไปหาลูกชายเด้อ
อายุ
เออ เป็นยังไงล่ะได้โทรหากัน
บ่ได้คุยกันหลายเดือนแล้วนะ
โอ้ยหลาย
อ๋อ
เลี้ยงใส่มือให้อ้ายเนี่ย
อายุถ้าพ่อเป็นตะยุก็อยู่ไป เออ โอเค ดูแลตัวเองดีๆเด้อ
เออ
เออเออ
เอาทักทักทายผม
ไปอยู่หันโดดเด้
มาอีมาอีมาเฮือนกันสิเลี้ยวแล้วล่ะมาโลด มากรีดยางอยู่พี่นะเออหนู มากรีดยางอยู่พี่จ่าบอกพ่อเธอมาเลย พ่อ
อยากให้พ่อกลับไหม
พ่อกลับมาเถอะ
ถามดูว่าย่านบอก
ฮะ
ป่ามาเด้อ
พ่อย่านบ่ปืนว่าสิล่ะ
ป่ามาเด้อ
เออพ่อลูก
มาอยู่กับมาแล้วมาเด้อ
เอาฟังพ่อ
ตัวปืน
เอาพูดอะไรอะไรคิดถึงเปล่า
นี่คิดฮอดนั่นหลิวกับ
คิดถึงพ่อ
คิดถึงก็บอกดิไปยักหน้าไม่รู้หรอกพ่อไม่รู้หรอก รู้ได้ไงอ่ะ ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ
อ่าโอเค
โอเค
มาแล้วว่าสันตัว
คุณละลาย
โอ้บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ
นะโอเค
ไฟฟ้า
เออไฟฟ้า
เอาพักผ่อน
โอเค
ถึงบ้านเขาแล้วสบายแล้วเนาะ
ตายแล้วมันน้อยจ้า
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ได้นอนหลับพักผ่อนแล้ว
ไหนเด้อ มันมีหลายหน่วยอยู่เพิ่นสิซอยเหลือตั้งแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มื้ออื่นอาจจะมีพวกนักคิดอีหยังมากอ่ะเพิ่นอยากให้โตบ่มันเห็นโซเห็นอย่างหลายเนาะเขาก็จะมีวิธีให้เฮาว่าสิอยู่จังได อยู่ต่อไปปุ๊บเสร็จอ่า ถ้าโตอยากเฮ็ดงานอยู่นี่อยาก มีอาชีพอย่างกระทรวงแรงงานเฮากับปอนี่เพิ่นเป็นหน่วยฝึกอยู่แล้ว
สำนักงานพัฒนาฝีมืองานจะมาดูแลเรื่องของการฝึกเพิ่มทักษะการฝึกอาชีพ ถ้าเราอยากจะทำงานหรือกับญาติพี่น้องเนี่ยเนาะบอกแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาฝึกมาอะไรก็ หรือถ้าผมมีงานตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวนะครับ เนาะถ้าอยากฝึกอะไรก็บอก
ทางมือเช้านี่ทางกระทรวงเพิ่นก็ให้นโยบายว่าอยากเฮ็ดงานในประเทศ กะกะ กะกะหางานให้แล้วก็ฝึกอาชีพนี่ก็หางานให้แต่ว่าถ้าเฮาอยากไปต่างประเทศอีกกะลาเว้นอิสราเอลไว้ก่อน
นายจ้าง
อาจจะไปเกาหลีไปยังสี่ได้ไปไม่ถูกต้อง
ไม่แต่แต่เคสเคสเนี่ยก็น่าไปอยู่เพราะไปของหน่วยงานรัฐเนาะ
เอ้ยสบายอยู่นะ
เงินดี
ที่ที่ทำงานสบายอยู่แล้วเงินก็ดีอยู่ ก็ก็ดูเหตุการณ์ก่อนเนาะ
นายจ้าง
ดีแล้วล่ะ
ขอลองให้ขึ้นไปอยู่
เออเออ
นะช่วงนี้ก็อาจจะ
ไปประเทศอื่น
เดี๋ยว
ไปเกาหลี
เดี๋ยว
มีความรู้ช่างอะไร
ผมจบไฟฟ้ามา
โอ้ดีเลย เดี๋ยวมาทดสอบรับรองความรู้ความสามารถก่อน
ดึงเข้าไปงานน้ำเด้อหัวหน้า
สิทธิประโยชน์ยังจังไดเดี๋ยวเดี๋ยวทางจัดหางาน
ขอให้อยู่บ้านเฮาจักหน่อยก่อน
ให้รายละเอียดมาเนาะว่าเฮาสิได้หยังแน่เราแรงงานนี่ก็เช็คให้อีกตามที่เฮาคุยกันในรถมาเด้อว่าเฮาสิได้เงินหยังกับบริษัทแน่ มีประกันสังคมของทางนั้นแล้วก็มีเงินหยังปี ไอ้นั่นอีกปี
ปีสวีม
ปีสวีมนำ
เรายังไม่ผ่านมาตรฐานเนาะผ่านยัง ผ่านมาตรฐานฝีมือแรงงานยัง โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งแปดอำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา